สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 6 2 ตัวมา 1 ตัว 3 8 เลข 5 ตัว 7 4 3 6 8 เลขเด่นในตาราง 7 3 6 1 8 4 5ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 5 เข้าหลักร้อยบนหลักสิบล่าง เลขเด่นในตาราง 5 9 7 เข้า 3 ตัวบน 5 7 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 3 1 5 1 6 1 7 1 8 3 5 3 6 3 7 3 8 5 6 5 7 5 8 6 7 6 8 7 8 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 8 4 3 1 4 6 1 6 4 1 6 7 8 6 3 3 7 4 ชุด 2 ตัว 4 3 4 6 6 4 6 7 4 7 7 4 6 3 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้างชนกับชุด 3 ตัว 8 3 1 8 3 7 3 5 4 ชุด 2 ตัว 8 3 8 5 8 6 3 1 3 4 3 5 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 6 1 6 4 6 7 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 3 1 3 34 35 37 61 64 65 67 81 84 85 87 เทียบชนกับเลข 8 ทิศชนกับชุด 2 ตัว 81 61 83 63 84 64 85 65 87 67 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนชนกับชุด 2 ตัว 65 67 14 85 71 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ